สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พบกับสาวจอยคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็ปัดฝุ่นเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนอย่าฝ่าเบื่อจอยเด้อ ปัดฝุ่นเช่นเคยเพิ่มเติมคือมีสาระนิดนึงค่ะ มื้อนี้นะคะ จอยจะมาบอกเทคนิคสำหรับผู้ใดที่อยากเปิดร้านขายของชำหรือว่าเปิดแล้วยอดขายแบบว่าไม่ปังเลยนะคะ ขายบ่ค่อยได้ค่ะ ทำไมถึงขายไม่ได้ เราทำครบห้าข้อแล้วหรือยัง มาค่ะ ห้าข้อที่จอยว่าคืออีหยังนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเพิ่นเลยค่ะทุกคน กิจกรรม ห้าสอนะคะทุกคน เอ้ย บอกพ่อปั้นอยู่ในโรงงานนะคะ ใช่ค่ะทุกคน ร้านค้าเราก็มีกิจกรรม ห้าสอนะคะ ห้าสอที่ว่าก็มีอยู่ห้าอย่างค่ะ มีอยู่ห้าข้อ ห้าสอนั่นเองนะคะ สอแรกค่ะ สออีหยังคะ สอสวย สอที่สอง สออะไร สอสะอาด สอที่สาม สออีหยัง สอสว่าง สอที่สี่ สออันใด สอสะดวก สอสุดท้าย สอที่ห้า สอสบาย โอเคค่ะทุกคน ครบห้าสอแล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นสอแรกกันเลยค่ะ สอสวยนะคะทุกคนค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือสวยค่ะทุกคน เราก็ต้องจัดสินค้าของเราให้สวยงามนะคะ ตลอดเวลานะคะ จอยเคยบอกในคลิปก่อนๆแล้วเนาะว่าจัดสินค้ายังไงให้สวยให้น่าจับค่ะ ไปดูได้นะคะในคลิปก่อนๆค่ะ จัดสินค้าให้สวยงามเหมือนที่จอยจัดนะคะ อย่างเช่นขนมที่สาวจอยจัดอยู่นั่นแหละค่ะ ดึงเพิ่นมาไว้ข้างหน้านะคะ แล้ววิธีการจัดจอยก็เคยสอนแล้วในคลิปก่อนๆเนาะ ไปดูได้นะคะทุกคน อ่ะโอเคค่ะ สินค้าเฮางามแล้วนะคะ สั่นว่างเฮาก็ต้องสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ ข้อที่สองค่ะ สะอาดนะคะทุกคน ร้านค้าของเฮาต้องสวยงามแล้วก็สะอาดนะคะ ทั้งตัวสินค้าของเราเองค่ะทุกคน แล้วก็สั่นว่างสินค้ารวมไปถึงตู้แช่ด้วยนะคะ แล้วก็คนขายนำค่ะ ต้องสะอาดนำนะคะ สะอาดสวยงามค่ะ แต่งตัวดูดีนะคะ
บ่แม่น
ว่าเขามานะคะ ทุกคนคะ มาจับขนมหรือจับสินค้าเฮานะคะ ฝุ่นเกาะเต็มมือลูกค้าจั่งซี้นะคะ บ่ไหวนะคะ ลูกค้าแล่นหนีเลยค่ะ บ่อยากเข้าแล้วร้านนี้มีตั้งแต่ฝุ่นนะคะ เปื้อนมือหมด ต่อไปข้อที่สามค่ะทุกคน ข้อที่สามเพิ่นว่าสว่างค่ะ หรือว่าแสงนั่นเองนะคะทุกคน ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ มืดตึ๊ดตื้อนะคะ บ่มีแสงสว่างเลย เลือกซื้อสินค้าก็ยากยากนะคะ แนมบ่เห็นหุ่งค่ะ มืดแรงนะคะ เข้ามาแล้วบ่มีความเป็นสว่างไสวเลยนะคะ ลูกค้าผู้ลางคนนะคะ ย้านงูฉกอีกนะคะ เพราะว่ามันมืดหลาย <laughs> ฉะนั้นเราจะต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอช่วยในการเลือกซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นนั่นเองจ้า ข้อที่สี่ค่ะทุกคนก็คือสะดวกนะคะ ในที่นี้นะคะ สะดวกก็คือว่าลูกค้าย่างเข้ามาแล้วก็สะดวกสบายนะคะ บ่มีอิหยังเกะกะทางเดินนะคะทุกคน ยกตัวอย่างนะคะทุกคนค่ะ มันสิมีกล่องเนาะ กล่องสินค้าของเรานี่แหละไปซื้อมาเนาะ บัดนี้เราก็เอาวางไว้เพื่อที่จะรอในการจัดเข้าชั้นเนาะ เราก็วางวางวาง ทีนี้ลูกค้าย่างมานะคะ มันก็สิเกะกะนะคะย่างแบบลำบากมากนะคะ เผลอๆนะคะ สะดุดล้มนะคะ หัวแตกฟาดพื้นอีกนะคะ ยากอีกค่ะ ฉะนั้นเราต้องเคลียร์ให้หมดนะคะ สต็อกของเราเอาออกไปไว้ที่อื่นเนาะ มันจะได้สะดวกในการเดินซื้อสินค้าแบบสบายใจไปเลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างก็คือสินค้าของเฮาค่ะ ต้องอยู่ใกล้ๆกันให้มันสัมพันธ์กัน จะได้สะดวกในการเลือกซื้อเลือกหานะคะ ยกตัวอย่างค่ะ แฟบ แฟบหรือว่าผงซักฟอกนั่นล่ะค่ะ ผงซักฟอกก็ต้องอยู่ใกล้ๆกับอิหยังคะ อยู่ใกล้ๆกับปรับผ้านุ่มนะคะ ทุกคน อย่าไปอยู่ใกล้กันนะคะ
ลูกค้าสิมาซื้อผงซักฟอกนะคะ แล้วก็อยากได้ปรับผ้านุ่มไปนำค่ะ แนมหาปรับผ้านุ่มค่ะ แนมหาบ่พ้อนะคะ แม่ค้าเอาไปวางไกลกันค่ะ ฉะนั้นเราต้องอยู่ใกล้กันนะคะ ทุกคนจะได้หาง่ายซื้อง่ายด้วยค่ะ
ข้อสุดท้ายค่ะทุกคน ข้อที่ห้านะคะ สอสบาย เราจะต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกเป็นกันเองเมื่อเข้ามาเลือกซื้อสินค้าของทางร้านเรานะคะ รู้สึกสบายอกสบายใจค่ะ แล้วก็เย็นสบายด้วยนะคะ ทุกคนเข้ามาแล้วเย็นสบายค่ะ มีพัดลมเปิดเบาๆให้ลูกค้าย่างเลือกซื้อสินค้าแบบสบายใจ หรือเราขายดีนะคะ ขายดีแฮงเลยค่ะ เปิดแอร์จักหน่อยนะคะ ลูกค้ามักค่ะ เลือกซื้อของแบบเย็นฉ่ำสบายใจไปเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนครบแล้วนะคะ ห้า ข้อค่ะ เดี๋ยวลูกสาวจอยมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปรับลูกสาวก่อนเนาะ เพิ่นเอิ้นแม่นะคะ แม่แม่แม่ สาวจอยได้ยินก็เลยแล่นไปเอิ้นเพิ่นนะคะ เห็นกล่องบ่ได้ค่ะ นางเอกน้อยของจอยนะคะ แล่นตามกล้องค่ะ ชอบขนาดนะคะ อยากเล่นกล้องค่ะทุกคนก็เลยบอกว่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ
จอย
สาวน้อยก็เลยไปเปลี่ยนชุดมานะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ สรุป ห้า ข้อนะคะ ทุกคนผู้ใดเฮ็ดได้ค่ะ เปิดร้านขายของชำแล้วทำได้ทั้งหมด ห้า ข้อรับรองว่ายอดเพิ่มแน่นอนนะคะ ค้าขายปังๆ เปี้ยงๆ แท้ๆเลยค่ะ บาทนี้นะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สาระดีๆ จะมีอีกถ้าคุณกดติดตามเรานะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย